เกิดเป็นคนควรทำตนสูงล้นค่า ทั้งคำพูดคำจาน่าปราศัย ทุกถ้อยคำย้อนย้ำสำนึกใจ รู้สิ่งใดควรไม่ควรหรือด่วนทำ เพ่งพินิจคิดดูให้รู้แจ้ง ก่อนแถลงแจงไขให้ไถ่ถาม มิใช่รู้อยู่น้อยนิด คิดวู่วาม ออกมาพล่ามปากว่าหาเรื่องกัน มันมีจิตคิดรู้เป็นผู้ให้ รู้แบ่งปันน้ำใจ ไม่หักหาญ หรือคิดร้ายหมายมาดพิฆาตกัน ดุจสายทานแห่งใจไหลหลั่งริน ไม่คิดคดทรยศใจหมายหักหลัง มีแต่ความชิงชังหวังทวิน เอาแต่ดีใส่ตัวชั่วชีวิน โยนมลทินใส่ผู้อื่นหิวหื่นเงิน เกิดมาต่ำอย่าทำใจให้ไร้ค่า จงรักษาความดีให้ใครสรรเสริญ ยกใจตนสูงล้นค่า ก้าวหน้าเกิน ด้วยเจริญคุณธรรม ประจำใจ บางคนเกิดมาสูงเรืองรุ่งนัก แต่หัวใจดานดักคอยผลักไสให้ทำตัวขุ่นมัวค่าน่าละอาย สูงไม่ได้เพราะใจต่ำระยำเกิน มนุษย์ และสัตว์เดรัจฉาน ดูเหมือนว่า จะเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกัน ในความรู้สึกของคนทั่วไป เรามักจะได้ยินอยู่เสมอว่า มนุษย์เราเป็นสัตว์ประเสริฐ อยู่สูงกว่าพวกสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย มีความคิด มีสติปัญญา มีความรู้สึกนึกคิดที่เฉลียวฉลาด มีภาษาพูด ภาษาเขียนที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างกัน สามารถแยกแยะดีชั่วได้ แยกแยะผิดถูกได้ ซึ่งแตกต่างจากสัตว์โดยสิ้นเชิง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า มนุษย์เราจะดีเลิศไร้ที่ติ และมีจิตใจที่ใสสะอาด บริสุทธิ์และสูงส่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเสมอไป ในบางครั้ง มนุษย์เรา อาจกระทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำ กระทำในสิ่งที่ผิด ไม่เหมาะสม ผิดทั้งทางกฎหมาย และกฎแห่งศีลธรรมจรรยาอันดีงาม การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ใช่สิ่งที่การันตีได้ว่า จะต้องเป็นคนดี ประพฤติดี ประพฤติชอบเสมอไป หรือมีจิตใจที่สูงส่ง กว่าเดรัจฉานทั้งหลาย บ่อยครั้งไป ที่เราเห็นการกระทำของมนุษย์ ที่ดูต่ำ ดูแย่ ดูน่ารังเกียจ น่าขยะแขยง กว่าเดรัจฉานเหล่านั้นเยอะแยะไป ยิ่งในสังคมปัจจุบันนี้ บางทีแทบจะแยกกันไม่ออกด้วยซ้ำไป ว่าอันไหนสิ่งไหนที่น่าจะเป็นการกระทำของมนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉาน จิตใจหรือจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างของมนุษย์ บางครั้งก็โหดร้าย ป่าเถื่อน ถ่อย สถุน ไร้ความเมตตาปราณี โหดเหี้ยมอำมหิต ต่ำทราม ชั่วช้าสามาน ยิ่งกว่าจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างของสัตว์เดรัจฉานเสียอีก โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์ชอบเลี้ยงไว้ดูเล่น ไว้เป็นเพื่อน ไว้เฝ้าบ้าน ดูเหมือนจะมีความอ่อนโยน เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความผูกพัน หรือแม้แต่ความห่วงใย ที่มีให้กับผู้ที่เลี้ยงดูมัน ซึ่งเราสามารถมองเห็นและรับรู้ได้สัมผัสได้จากพฤติกรรมของมัน สัตว์บางประเภทก็สามารถเรียนรู้และอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้เป็นอย่างดี อย่าได้มองว่าสัตว์เดรัจฉานต่างๆเหล่านั้นจะโหดร้าย ป่าเถื่อน ไร้เมตตาปราณีต่อกัน ไร้ซึ่งความรักความผูกพันระหว่างกันและกัน ซึ่งเรามักจะได้ยินคำพูดที่ว่า แม้แต่หมา มันยังรู้จักรักลูกของมัน ปกป้องลูกของมันจากอันตรายที่ย่างกรายเข้ามาหา แต่มนุษย์เราแท้ๆ กลับไม่มีความรัก ความผูกพัน ความห่วงใยให้กับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นลูก เป็นสายเลือด เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเอง ทุบตี ทำร้าย กดขี่ ข่มเหง ให้เห็น เป็นข่าวอยู่เสมอๆ ยิ่งทุกวันนี้ในสังคมที่เต็มไปด้วยยาเสพติด ยาบ้า ยาอี เฮโรอีน และยากล่อมประสาท สารเสพติดอีกมากมายหลายชนิด กินเสพแล้วก็จิตหลอน ลุกขึ้นมาทำร้าย ฆ่าแกงกัน เพราะขาดสติ คลุ้มคลั่ง บ้าคลั่ง ทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัว อยู่ภายใต้การควบคุมของฤทธิ์ยา และสารเสพติด ที่เราเสพและกินเข้าไป จนสังคมไทยทุกวันนี้ เต็มไปด้วยฆาตกร อาชญากร ฆาตกรรม อาชญากรรม เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ลูกฆ่าแม่ ลูกฆ่าพ่อ พ่อฆ่าลูก สามีฆ่าภรรยา แฟน ฆ่าแฟน หั่นศพ แยกชิ้นส่วน ทำร้ายกันสารพัดรูปแบบ โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ขาดสติยั้งคิด ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ อยู่ภายใต้ของฤทธิ์ยา ตำรวจต้องรับหน้าที่ในการจับกุม ปราบปราม ซึ่งเป็นงานที่หนักหนาสาหัสเอาการ ยากที่สังคมจะอยู่อย่างสงบสุขเหมือนแต่ก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกอย่างมันก็เกิดจากฝีมือและการกระทำของมนุษย์ทั้งนั้น ยาเสพติดทุกอย่างก็เกิดจากฝีมือของมนุษย์ ที่ทำและผลิตขึ้นมา เพื่อฆ่าผ่อนส่งมนุษย์ด้วยกันเอง จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตขึ้นทุกวัน ใช้ชีวิตลำบากขึ้น อันตรายรอบด้าน ในขณะที่มนุษย์เราลุกขึ้นมาทำร้ายกัน ฆ่ากันอย่างทารุณ ไร้ความเมตตาปราณีต่อกัน สัตว์บางประเภท บางตัว ก็กำลังทำหน้าที่พลเมืองดีแทนมนุษย์ ช่วยเหลือคนตกน้ำ ช่วยเป็นบอดี้การ์ด ปกป้องคุ้มครองมนุษย์ที่เลี้ยงมันมาให้ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ บางครั้งถึงกับต้องสูญเสียชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนที่มันรัก ออกมาจากกองไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างน่ากลัว โดยเฉพาะสุนัขหรือหมานี่แหละ กลายเป็นเพื่อนผู้ซื่อสัตย์จงรักภักดีของมนุษย์มากกว่ามนุษย์ด้วยกันเสียอีก หมาหรือสุนัข กลายเป็นนักกู้ภัยที่ดีเยี่ยมที่สุด ยิ่งกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำไป การที่เราได้มีโอกาสเกิดมาในร่างของมนุษย์ ซึ่งควรจะมีสภาวะจิตใจที่สูงส่งกว่าหมูหมากาไก่เหล่านั้น ก็ควรทำตัวทำใจให้สูงส่งดีงามมีคุณค่า อย่าต้องให้เสียชาติเกิด หรืออายหมามันเลยนะคะ
พระพุทธองค์ท่านทรงสอนเรื่องเวรกรรม คนไหนใครทำกรรมเคยก่อเอาไว้อย่างไร ก่อนนั้นเคยทำกรรมไว้ชาติใด ชาตินี้ต้องได้รับกรรมที่ทำก่อนนั้น ตัวฉันคงทำแต่กรรมซ้ำอยู่เสมอ ชาตินี้จึงเจอเวรกรรมเก่าเขาย้อนผูกพัน ป วดร้าวตรอมตรมคืนคมอนันต์ทำดีสารพันรางวัลที่ได้ก็คือเคราะห์กรรม โธ่เอ๋ยพระเจ้าไม่เคยปราณี ในชาตินี้ทำดีไม่เคยก่อกรรม หวังให้ ผลบุญได้น้อมนำล้างเวรที่เคยทำแต่ชาติปางก่อน สิบนิ้วพนม สวดมนต์พร่ำบนบูชา กุศลธรรมา จงนำข้าสิ้นเวรดังวอน หากแม้ ชีวิตสิ้นลับดับมนเวรกรรมทุกชาติก่อนบรรเทาพันผ่อนอย่าตามซ้ำเลย สิบนิ้วพนม สวดมนต์พร่ำบนบูชา กุศลธรรมา จงนำข้าสิ้นเวรดังวอน หากแม้ ชีวิตสิ้นลับดับมนเวรกรรมทุกชาติก่อนบรรเทาพันผ่อนอย่าตามซ้ำเลย